หนุ่มโพสต์เล่าเจอกับแฟนในเฟซบุ๊กอายุห่างกัน 32 ปีไม่ใช่อุปสรรค เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวของตนกับแฟน ซึ่งเป็นแบบชายรักชายอายุห่างกัน 32 ปี แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ซึ่งพอหลังโพสต์ออกไปชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่บ้าง ก็ว่าคบกันแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะโดยหนุ่มคนดังกล่าวได้โพสต์ระบุข้อความว่าคู่เวรคู่กรรม โพสต์ดังกล่าว ภาพดังกล่าว ความคิดเห็นชาวโซเชียล ชมคลิป ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะเรียกว่าความรักไม่มีขอบเขตจริงๆ